ทีมโฆษกคณะรักษาความสงบแห่งชาติแถลงยืนยันถึงการจัดตั้งศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปว่าเป็นหนึ่งในโครงสร้างของคสช.ที่จะจัดตั้งขึ้นเพื่อนำบุคคลที่มารายงานตัวเข้าร่วมกิจกรรมลดความขัดแย้งนะครับ ขณะเดียวกันก็ระบุว่าขณะนี้สถานการณ์บ้านเมืองเริ่มเข้าสู่ภาวะผ่อนคลายในระดับหนึ่งและเชื่อว่าสถานการณ์จะลดระดับลงเรื่อยๆโดยคสช.จะประเมินสถานการณ์และพิจารณาปรับการบังคับใช้กฎอัยการศึกตามสถานที่เหมาะสมโดยเฉพาะการปรับเวลาปรับเปลี่ยนเวลาประกาศห้ามออกเคหสถานหรือเคอร์ฟิว
ไม่ได้กำหนดกรอบเวลานะครับท่านใช้คำว่าอยู่ที่สภาพแวดล้อมนะครับผมขออนุญาตรวมถึงการใช้มาตรการ การห้ามออกนอกเคหสถานด้วยนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องต้องต้องเกิดสภาพแวดล้อมต้องเกิดเกิดความมั่นใจให้กับทางคสช.นะครับแล้วก็ถึงจะสามารถที่จะมี มีแผนอย่างอื่นตามมาออกมาได้ครับ
กำหนดให้นะครับครับขอบคุณมากครับ
สำหรับความคืบหน้ากรณีบุคคลที่ไปรายงานตัวและการควบคุมตัวนะครับคสช.ได้นำภาพบันทึกมาแถลงอ้างอิงชี้แจงความเป็นอยู่ที่ไม่มีการพันธนาการใดๆขณะเดียวกันก็ระบุถึงเงื่อนไขความจำเป็นที่ต้องควบคุมตัวบุคคลอีก หกสิบ คนไว้เพื่อสร้างความเข้าใจแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและขอความร่วมมือต่างๆส่วนบุคคลอีก ห้าสิบสาม คนที่ยังไม่มารายงานตัวจะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปโดยเฉพาะการห้ามทำธุรกรรมทางการเงิน ขณะที่เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาครับหลังจากที่คสช.โดยพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาในฐานะหัวหน้าฝ่ายกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมเข้าพูดคุยทำความเข้าใจในการลดความขัดแย้งกับแกนนำและแนวร่วมนปช.รวม สิบ คนอย่างเช่นนายจตุพรพรหมพันธ์นายณัฐวุฒิใสเกื้อนายแพทย์เหวงโตจิราการนายวีรการมุสิกพงศ์นายนิสิตสินทุไพรและนายขวัญชัยไพรพนาที่หอประชุมกองทัพบกเทเวศแล้วก็มีคำสั่งปล่อยตัวบุคคลทั้งหมดไปครับ